พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทแรกเรียกว่า
ปัญญาธิกะพุทธเจ้า
จากปัญญาธิกาพุทธเจ้า วันนี้เรามาประเภทที่สอง ก็เรียกว่าพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า หมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสร้างบารมี โดยมีพระศรัทธาอันแก่กล้า กล่าวคือ พระองค์ทรงมีความปรารถนาที่จะยืดเวลาในการเข้าพระนิพพานออกไปอีก เพื่อจะได้มีเวลาในการสั่งสมบารมีให้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้มีโอกาสรวบรวมพุทธบริษัททั้งสี่ บริษัทสี่ทั้งหลาย ซึ่งมีเป็นจำนวนมาก เข้าสู่พระนิพพานได้ทีละมากๆ สำหรับพระสัทธาธิกะพุทธเจ้านั้น พระองค์ต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสม บารมีทั้งหมด40อสงไขย มหากัปกับเศษอีกแสนมหากัป พระสัทธาธิกะพุทธเจ้าสั่งสมบารมีทั้งหมด
40 อสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัป
ใช่จ้ะ นักเรียนใหม่บางคนไม่ทราบว่าบารมีมีอะไรบ้างเนี่ย นับบารมี10 ทัศที่
บารมีทั้งหลายส่งผลให้ไปนิพพาน บารมีเหล่านั้น มีมากหลายประการ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำดีทรงแนะวิธี สร้างบารมีทั้ง10ข้อหนึ่งคือทานมันทำให้เป็นอาจิน ข้อสองคือศีลศีลดุจเกราะป้องกัน ส่วนข้อสามเนกขัมมะประพฤติพรหมจรรย์ ข้อสี่นั่งธรรมะทุกวัน ปัญญาบารมี
บารมีบารมีบารมีสิทธัง บารมีบารมีบารมีสิทธัง
ข้อห้าคือวิริยะ แปลว่าขยันทำดี ข้อ6เจอทุกข์อย่าหนี อดทนสร้างขันติธรรม ข้อ7และข้อ8คู่แฝดช่วยชี้ช่วยนำสัจจะอธิษฐานย้ำนำใจให้เที่ยงตรง
บารมีบารมีบารมีสิทธัง บารมีบารมีบารมีสิทธัง
ข้อ9ช่วยสร้างมิตร ด้วยจิตที่คิดเมตตา แล้วจะได้มา เมตตาบารมี ข้อ10อุเบกขาแปลว่าวางเฉยคงที่ แม้นทุกข์หรืออาจสุขี ไม่ขอยินดีสิ่งใด
บารมีบารมีบารมีสิทธัง บารมีบารมีบารมีสิทธัง
ถ้าจะให้แบ่งระยะเวลาในการสั่งสมบารมี ของพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า ก็สามารถแบ่งได้เป็น3ระยะเช่นเดียวกันนะจ๊ะดังนี้ ระยะที่หนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี พร้อมกับมีพระดำริ หรือทรงตั้งความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ในพระทัย โดยที่ไม่ได้เอ่ยปากบอกใคร สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์ต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมี ราว14อสงไขยมหากัป14อสงไขยมหากัป ในช่วงระยะแรกนี้ถ้าพระปัญญาธิกาพุทธเจ้าก็7อสงไขยมหากัปถูกต้องอย่าง นี่เนาะ ระยะที่สอง เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี พระองค์ก็ทรงเปล่งพระวาจา หรือทรงตรัสบอก ถึงความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับบุคคลอื่นๆได้รับรู้ พระพุทธองค์ทรงสั่งสมบารมีจนมาถึงจุดนี้ ความอาจหาญร่าเริงในมโนปณิธาน แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์ ก็จะอัดแน่นและก็เต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจ จนทำให้พระองค์ต้องเปล่งวาจาให้แก่ผู้อื่นได้รับรู้ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่พระองค์กำลังทรงสั่งสมบารมี ให้แก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้หรือระยะที่สองนี้นะจ๊ะ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีก18อสงไขยมหากัป นี่ช่วงที่สองจะต้องใช้ระยะเวลา
18 อสงไขยมหากัป
ถูกต้องจ้ะ ระยะที่สาม เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี จนได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งแรก พระองค์แรกเลยนะจ๊ะ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วตอนนี้ ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า พระองค์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างแน่นอน สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีกถึง8อสงไขยมหากัป กับเศษอีกแสนมหากัป ถ้า ระยะที่หนึ่งกี่มหากัปนะจ๊ะ
14 มหากัปมหากัป
เปล่งวาจาระยะที่สอง
18 อสงไขยมหากัป
ได้รับพุทธพยากรณ์
8 อสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัป
ถูกต้องจ้ะ ได้ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำนวน
1 ล้านกว่าพระองค์
จ้ะ1 ล้านเศษ1 ล้านกว่าพระองค์ทีเดียวนะจ๊ะ โอ้ก็กว่าจะเกิดขึ้นแต่ละพระองค์เนี่ย มันยาวมาก แล้วก็เอายาวมากเนี่ยมาคูณที่ล้านเศษ โอ้มันก็สิยาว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 มากเลยนี่เนาะ โอ้ แต่ว่าการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คือ อ๋อแสงตะวันในชีวิตฉันทีเดียวนี่เนาะ
Wake up in the morning with the sun shining bright. Wake up in the morning, never waste precious time.
Wake up in the morning with the sun shining bright. Wake up in the morning, never waste precious time.
Buddha is my teacher, Dharma is my guide, Sangha is a precious guide, show me what is right.
Buddha is my teacher.
Dharma is my guide.
Sangha is a precious guide, show me what is right. Triple gem is the sunshine of my life. Buddha is my teacher, Dharma is my guide, Sangha is a precious guide, show me what is right.
Buddha is my teacher, Dharma is my guide.
Sangha is a precious guide, show me what is right.
Wake up in the morning with the sun shining bright. Wake up in the morning, never waste precious time.
Triple gem is the sunshine of my life.
วันนี้โอ้โหเราได้ฟังเรื่องราวตัวแทนสองประเทศ นี่นะจ๊ะ คือประเทศญี่ปุ่น และกับประเทศเกาหลี ทั้งสองประเทศต่างก็มีประสบการณ์ภายในทั้งสิ้นเลย เห็นไหมจ๊ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก ฟังแล้ว รู้สึกไงกันบ้างเนี่ย ปลื้มไหมจ๊ะ โอ้ตอนนี้ทั่วโลกนี่ได้ฟังและเกิดแรงบันดาลใจกันไปทั่วโลกแล้ว เมื่อสองประเทศใน208ประเทศ ยังสว่างได้ และที่เหลือทำไมจะสว่างไม่ได้ ก็ในเมื่อ <laughs> โอ้ถูกต้อง
Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are And the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops, that's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh why can't I?
โอ้เห็นไหมจ๊ะ เมื่อญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีทำได้ประเทศที่เหลืออยู่ก็ทำได้ ฟังธรรมะนี่เราเบื่อกันไหมจ๊ะ เพราะอะไรจ๊ะ ถูกต้องจะธรรมะอิสกูดจ้ะ
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good, Dhamma is joy, Dhamma is peace, Dhamma is love. Dhamma is good, Dhamma is joy, Dhamma is peace, Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ